สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ มีข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มารายงานกันนะครับ ซึ่งข่าวตรงนี้นะครับก็เป็นคนรายงานมาจาก food truck นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยอย่าเพิ่งสงสัยนะครับว่าทำไม food truck เป็นคนรายงานข่าวนะครับ ก็ทางทีมงานนะครับของ Bvlgari นะครับเขาได้มีการส่งรถ food truck นะครับเป็นขนมแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนานานะครับทำการส่งไปให้น้องลิสนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในกองถ่าย เอ็ม วี ของน้องนะครับ ก็ support น้องนะครับให้น้องได้กินขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเพื่อเติมพลังในการทำงานนะครับในการถ่าย เอ็ม วี นะครับซึ่งตรงข่าวตรงนี้ที่ผมจะพูดครับมันอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าทางด้านของร้าน food truck เนี่ยเขาออกมาพูดว่าโซโล่ของลิซ่าจะมาในเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่สู้ดีเลยครับหลายๆคนก็ไม่ได้อยากให้มีการเลื่อนแล้วนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินว่ามันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับว่าจะมีการเลื่อนนะครับเพราะว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันว่าช่วงนี้ทำไมมันเงียบผิดปกตินะครับก่อนจะมีงานโซโล่ออกมาเนี่ยน่าจะมีการโปรโมทหรือว่ามี ad โฆษณา มี print ad อะไรออกมาบ้างซึ่งเราก็กำลังนั่งรอคอยอยู่นะครับก่อนจะไปรอคอยโซโล่เนี่ยเราก็รอคอยในส่วนของ ad ที่จะออกมาโปรโมทโซโล่ให้น้องนะครับมันก็ช่างเงียบเหงาเหลือเกินแล้วก็ยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับก็เป็นไปได้ครับว่าที่ food truck เขารายงานมาเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนจริงๆนะครับโซโล่อาจจะมาในเดือนกันยาจริงๆนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันเป็นเนื้อหาครับที่มาจาก food truck ของทางด้าน Bvlgari เขาส่งไปให้น้องนะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะมากันยาจริงหรือเปล่าครับซึ่งส่วนตัวจริงๆก็ไม่ได้อยากให้เลื่อนแล้วนะครับแล้วถ้าสมมติไปออกช่วงนั้นจริงๆเนี่ยทุกคนคิดว่าจะเป็นยังไงครับถ้าไปออกเดือนกันยาจริงๆเนี่ยลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับว่ามีความเห็นยังไงกันบ้างครับเอาอย่างนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับมารายงานอัปเดตกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ